สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านพี่น้องชาวไทย ทุกๆคน นะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกๆประเทศนะครับ วันนี้เป็นวัน อาทิตย์ ที่ 27 มิถุนายน 2564 นะครับคลิปอัปเดตสินค้าทางร้านแสนเจริญแทรคเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับจะมา รีวิวให้พี่น้องดูนะครับว่าณวันนี้นะครับ มีรถคันไหนที่ยังคงเหลืออยู่มั่ง ที่เข้ามาใหม่ มีคันไหนมั่งนะครับ ก็มีเข้ามาหลายหลายรายการอยู่นะครับมีเข้ามาหลายรายการนะครับอีแตนดำก็มานะครับอีแตนสี่ล้อเพลาลอย มีเกียร์ slow ก็เข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะไล่ไปแต่ละคันแต่ละคัน ให้ดูนะครับทั้งคันใหม่ทั้งคันเก่านะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจตัวไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับอุปกรณ์ก็ยังมีอยู่นะครับ คันแรก เอาคันแรกก่อนเลยนะครับคันแรกคันนี้นะครับ เป็นอีแตน6ล้อนะครับอีแตน6ล้อเพลา110นะครับ เครื่องเป็นเครื่อง ER 1058แรง นะครับคันนี้นี่ 85,000นะครับแถมยางให้อีก4เส้นนะครับแถมยางให้อีก4เส้นนะครับสำหรับคันนี้ 85,000นะครับราคาก็มาคุยกันหน้างานได้นะครับสำหรับคันนี้เป็นอีแตน6ล้อนะครับไม่ใหญ่ไม่สูงปานกลาง นะครับ 85,000นะครับถ้าเกิดพี่น้องท่านไหนสนใจคันนี้ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่ 0807375199 หรือมาดูของจริงได้นะครับอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คันนี้นะครับเป็นคันนี้ที่เข้ามาเมื่อวาน นะครับเข้ามาเมื่อวานเป็นอีแตน4ล้อ อีแตน4ล้อขนาดกลางนะครับขนาดกลางเป็นเหล็กทั้งคัน นะครับเหล็กทั้งคันคันนี้จะทำสีใหม่ นะครับจะทำสีใหม่ทำฝาด้านฝาข้างใหม่นะครับคันนี้เป็นอีแตน4ล้อเพลาลอยแชสซีนะ5มีเกียร์ slow นะครับมีเกียร์ slow เกียร์หลักเป็นเกียร์นิสสันคาร์บอนนะครับเกียร์หลัก นะครับ เพลาลอยนะครับแชสซีหน้า5นะครับมี slow ด้วยนะครับเบรกเป็นเบรกน้ำมันนะครับเกียร์เป็นเกียร์นิสสันคาร์บอนนะครับคันนี้จะทำสีใหม่ทำฝาข้างใหม่นะครับคันนี้ 85,000นะครับสำหรับคันนี้ 85,000 พี่น้องท่านไหนสนใจก็ จับจองกันได้นะครับจับจองกันได้นะครับทำใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้ทำใหม่ทั้งคัน นะครับทำใหม่ทั้งคัน นะครับสำหรับคันนี้นะครับ 85,000นะครับอีแตน4ล้อเพลาลอย นะครับ อุปกรณ์ก็ยังมีนะครับผานสี่ก็มี เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวลากรถแมคโครก็มี นะครับริปเปอร์ นะครับเครื่องตัดหญ้าก็มี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้เลยนะครับเป็นอีแตน6ล้อนะครับอีแตน6ล้อคันนี้เพลาท้ายเป็นเพลาท้าย110นะครับกระบะ กว้างใหญ่ยาวนะครับ จะทำสีใหม่นะครับ มีหลังคาเครื่องก็จะเป็นเครื่อง 14 แรงนะครับตัวนี้เป็นเอาเครื่องมาใส่แค่เดินหน้าถอยหลังพอได้นะครับกำลังจะขัดเงาทำสีนะครับตัวนี้ นะครับ รถของเราขับได้ทุกคันนะครับขับได้ทุกคันพี่น้องมาลองขับได้ทุกคันนะครับ ชอบแบบไหนชอบให้ ถ้าเกิดพี่น้องจะทำสีเพิ่มต้องมาคุยกันนะครับ ทำสีเพิ่มต้องมาคุยกันนะครับคันนี้คือจะเป็นเครื่อง14แรงระบบไฟเดินใหม่หมดนะครับระบบไฟเดินใหม่หมดเลยนะครับคันนี้ ทำระบบไฟใหม่ทำสีใหม่ทั้งคันจะอยู่ที่ 120,000นะครับคันนี้จะอยู่ที่ 120,000นะครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับคันนี้ใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งสูงนะครับทั้งใหญ่ทั้งสูง นะครับ ต่อไปเรามาดูอีแตนดำครับ อีแตนดำเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับ เมื่อวานสถานะตอนนี้คือติดจองอยู่นะครับ พอดี FC สั่งไว้นะครับ FC ขอมานะครับเราก็เลยจัดให้นะครับ พอรถมาถึง FC ชอบประทับใจนะครับก็เลยวางเงินมาจำ ทางร้านก็จะเก็บสีให้นะครับทำงานเก็บสีให้เก็บระบบไฟให้นะครับเช็คระบบไฟเช็คระบบน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อันนี้คือเรากำลังล้างนะครับล้างแล้วก็เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการขัดสีนะครับทีมงานล้างก็มีหลายคนนะครับคนแรกก็จะเป็นเตชินยกมือหนะครับเตชินคนไหนโอ้เตชินคนนี้เอง อันนี้คืออนุบาลหนึ่งนะครับอนุบาลหนึ่งนะครับมาฝึกงานนะครับคนที่สอง ก็จะเป็นคุณไหนคุณมิกกี้ คุณมิกกี้เมาส์ มิกกี้ยกมือหน่อยครับ ยกมือหน่อยครับมิกกี้เมาส์สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับนี่มิกกี้เมาส์นะครับอันนี้เตชินเตชินสวัสดีครับใหม่สิลูก เตชินสวัสดีครับใหม่ก่อนครับนี่ครับ กำลังมาฝึกงานนะครับ กำลังมาฝึกงานนะครับ เดี๋ยวเพชรเอานี่มาค้ำไว้ อันตรายเดี๋ยวน้องเขาไป ล่างอยู่ข้างในทับข้อน้องมาเกี่ยวมาก็ลูก นะครับอีแตนคันนี้นะครับพี่น้อง FC ทางนางรองนะครับ มา จับจองแล้วนะครับ ก็พี่น้องท่านไหนอยากได้อีแตนดำก็โทรเข้ามาสั่งได้นะครับเดี๋ยวทางร้านจะจัดเข้ามาให้นะครับ จัดเข้ามาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวต่อไปนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับว่ามีตัวไหนอีกมั่งนะครับตัวผานบุกเบิกตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาต่อรองกันได้นะครับ 25,000 นะครับ นะครับพี่น้อง ผานสี่ก็ยังอยู่นะครับ ก็ คันนี้นะครับคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้ 95,000 นะครับเป็นรถเทรลเลอร์นะครับเป็นรถเทรลเลอร์ รถเทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวข้าว ขึ้นรถแมคโครนะครับ ขึ้นรถไถนะครับกำลังจะต่อหางยื่นออกมา ใช้เป็นหางสปริงขึ้นนะครับ ความยาว4 เมตรนะครับ4 เมตร4 เมตร 80ได้นะครับ พี่น้องเอาไปขึ้นรถเกี่ยวก็ได้นะครับ ส่วนอีแตนดำคันนี้นะครับอีแตนดำคันนี้ก็กำลังขึ้นงานสี นะครับขึ้นงานสีส่งพี่น้องสุรินทร์นะครับคาดว่าอีกไม่กี่วันคงได้ส่งนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ
มายักมาเที่ยวส่งยิ้มให้บ่ต้องมาลงมาเล่าใจน้องดอกน้อ
นี่คือฝาครอบนะครับ ฝาครอบหน้าฝาครอบเครื่องนะครับฝาครอบเครื่อง นะครับ
ก็บ่ต้องฮักกันเลยก็ได้
เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปนะครับ คันนี้นะครับเป็นอีแตน4 ล้อ นะครับคัน C หน้า 4นะครับเป็นเครื่อง RT นะครับเป็นคอกไม้นะครับคอกไม้ รถพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้เป็น RT 110เครื่อง RT 110นะครับ ราคาคันนี้อยู่ 78,000นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ รถสวยนะครับรถสวยรถแข็งแรงดีนะครับ ไม่มีผุนะครับ 78,000นะครับสำหรับคันนี้มีเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม นะครับเดี๋ยวเรามาดูรถไถกันหน่อยนะครับ รถไถกันหน่อย รถไถคันนี้เป็นรถไถ L4508 นะครับเป็น L4508DT นะครับ คันนี้เครื่องดีนะครับเฟืองไม่มีหอนนะครับเราเก็บระบบใหม่ให้ทั้งคันนะครับทำสีให้ทั้งคันนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 215,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับสำหรับคันนี้ นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้เป็น L45DI นะครับเป็นเครื่องตัวเครื่องไดเรกนะครับเป็นเครื่องไดเรกยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับเป็นยางใหม่ทั้ง4เส้น นะครับ ยางใหม่ทั้ง4เส้น นะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดี เกียร์ไม่มีหอนเกียร์มีหอนเกียร์ไม่มีหอนนะครับแต่เฟืองท้ายหอนนะครับเฟืองท้ายหอนผานหลังเป็นตาช้างนะครับผานหน้าก็เป็นตาช้าง นะครับ เฟืองท้ายจะหอนหน่อยนะครับพี่น้องอยากให้แก้ไขเฟืองท้ายให้ก็มาคุยกันได้นะครับมาคุยกันได้นะครับไม่ยากนะครับ แก้เฟืองท้ายหอนนะครับ เกียร์ไม่หอนนะครับเกียร์ไม่มีหอนเครื่องดีสตาร์ทติดง่ายนะครับ ราคาขายคันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 245,000 บาทอุปกรณ์3ชิ้นนะครับผานพวน โรตารี่นะครับผานพวนโรตารี่แล้วก็ ใบดันนะครับ หลังคาก็ไม่มีแตกนะครับหลังคาก็ไม่มีแตกนะครับ ยางใหม่4เส้นนะครับ ไม่มีผุนะครับไม่มีผุรถไม่มีผุนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอุปกรณ์หน่อยที่เหลือ นะครับ ริปเปอร์นะครับอันนี้เป็นริปเปอร์รุ่นใหญ่นะครับเป็นริปเปอร์รุ่นใหญ่ ก็เป็นริปเปอร์ของ รุ่น M ขึ้นไป นะครับราคาอยู่ที่ 16,500 บาทตู้ปุ๋ยก็เป็นตู้เลสนะครับเป็นตู้เลสนะครับใหญ่นะครับใหญ่หนักนะครับ รถไถรุ่น L ใส่ไม่ได้นะครับ รถไถรุ่น L ใส่ไม่ได้ นะครับ ก็นี่คือโรตารี่นะครับโรตารี่ที่ เป็นของ 45 นะครับโรตารี่เป็นของ 45 นะครับก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ ของ 45 DI นะครับส่วนตัวนี้นะครับขายเป็นอะไรนะครับ 8,000 บาทนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจ รถอีแตนรถแทรกเตอร์ นะครับว่าจะเป็นอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอนาหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับติดต่อมาที่ 0807375199 นะครับ ท่านอยากได้คันไหนนะครับก็ มาคุยกันได้นะครับมาต่อรองกันได้นะครับที่หน้างานได้เลยนะครับหรือจะ จอทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับมาจำทางโทรศัพท์ก็ได้ครับทางร้านยินดี นะครับ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับโทรมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับ พี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามร้านแสนเจริญแทรคเตอร์ไว้ด้วยนะครับเผื่อมีสินค้าถูกใจของท่านนะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดกระดิ่งนะครับ แสนเจริญแทรคเตอร์ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ